และในวันนี้โอ๊ตจะมารีวิวน้ำรสชาติทั้ง ห้ารส ห้า สีนะทุกคน ห้ารสชาติ รสแรกคือรสองุ่นเคียวโฮ รสรสที่สองคือรสสตรอเบอรี่ รสที่สามคือแตงโม รสรสที่สี่คือแตงโมและสับปะรด รสที่ห้าคือ honey lemon นะทุกคน ห้ารสนี้โอ๊ตได้ซื้อจาก ซี เจ ทุกคน หาค่อนข้างที่จะยากเลยนะ รสแรกที่โอ๊ตจะชิมเป็น honey lemon นะทุกคน อันนี้นะครับทุกคน honey lemon ดู อันนี้เขาจะออกแบบให้แบบตอนต่อกันอย่างเงี้ย มันจะแบบเหมือนหัวใจผูกกันนะทุกคนนี่ อ่ะเรามาชิมรส honey lemon เลยดีกว่า หน้าขวดสวยมากนะ แล้วก็มีรูปด้วยอย่างเงี้ยทุกคนนี่ อ่ะชิมเลย ขวดละสิบห้าบาทนะทุกคน อู้ กลิ่นแบบเลมอน กลิ่นเลมอนจะนำกว่า น้ำผึ้งจะแบบกลิ่นไม่ค่อยมี แต่ลองชิมก่อน รสนี้ เหมือนเหมือนแบบ มันมันเหมือนจะซ่านิดนึงนะ แต่มันก็ไม่ได้ซ่าขนาดนั้น มันแบบ ชิมอีกรอบนึง กินแล้วอ่ะ มันจะแบบ มันคือมันจะแบบ มันจะลื่น แต่ว่ามันมีความหวานนิดนึง เหมือนแบบ ความหวานที่ได้จาก น้ำผึ้ง แล้วก็ เลมอนเนี่ยมันทำเพิ่มความเปรี้ยวๆอะไรอย่างเงี้ยทุกคน ขวดนี้โอ๊ตให้ เก้าเต็มสิบ ขวดต่อไปที่เราจะรีวิวก็คือรสแตงโมและสับปะรดเลยทุกคนนี่ สีส้มๆเลย นี่ ข้างหลังก็ก็จะเป็นแบบนี้ทุกคน ชิมเลยดีกว่า รสนี้ จืดไปนิดนึง จืดมากเลยซ้ำ มันแบบ รู้สึกคือมันแบบ มันจืดเกินไป โอ้ไม่ค่อยชอบความจืดขนาดนั้น เพราะฉะนั้น มันจืดแล้วมันจะแบบหวานๆนิดนึงอ่ะ เพราะฉะนั้นโอจะให้คะแนนอยู่ที่ เจ็ดเต็มสิบ แล้วต่อไปคือรสแตงโม นี่ นี่ทุกคน นี่มีลายนะ โอ้ รสนี้น่าจะมีกลิ่นแตงโมค่อนข้างที่จะดีนะ ชิมก่อน รสเนี้ย ไม่หวาน แต่ว่ามันจะแบบกลิ่นแบบแตงโมเลยอะแตงโมล้วนเลยอะเพราะว่าเมื่อกี้คือแตงโมสับปะรดมันจะแบบเป็นมันจะแบบแปลกๆนิดนึงอันนี้คือคือแตงโมแตงโมเลย อันนี้ไม่ค่อยหวานนะ เพราะฉะนั้นโอจะให้คะแนนอยู่ที่ เจ็ดเต็มสิบ ต่อไปคือสตรอเบอรี่ ตรงนี้มันดูแบบน่ากินมากนะ น่ากินมาก นี่มีลายด้วยสวยมากลาย น้ำตาลทุกขวดที่โอดูนะ น้ำตาลศูนย์หมดเลย มีแค่พลังงานโซเดียมอย่างเดียว มีแคล แค่สามสิบแคลเท่านั้น ไม่มีน้ำตาลศูนย์เปอร์เซ็นต์ด้วย นี่สตรอเบอรี่ ชิมเลยดีกว่า สีแบบหืมแบบดูแบบดูแบบน่ากิน รู้สึกได้ครั้งแรกเลยนะ กลิ่นมันจะแบบสตรอเบอรี่ รสชาติอะรู้สึกแบบซ่าๆนิดนึงอะหวานๆซ่าๆแต่ว่ามีกลิ่นสตรอเบอรี่นะ อันนี้รู้สึกว่ามันจะคล้ายๆกับฮันนี่เลมอน มันจะคล้ายๆกันเลยอะเพราะฉะนั้นขวดนี้โอ๊ตให้แปดแล้วกัน ให้แปด อร่อยใช้ได้ใช้ได้ ต่อไป สุดท้ายแล้วรสนี้เขาบอกว่าอร่อยมาก องุ่นเคียวโฮนะทุกคน นี่องุ่นเคียวโฮนี้เป็นแบบสีม่วงๆเลยนะ อันนี้ก็เป็นลาย โอ้หืมอืมกลิ่นแบบองุ่นเคียวโฮเลยอะเหมือนแบบเคยโค้เคยกินเยลลี่นะที่เป็นแบบเยลลี่ลูกองุ่นอะไรอย่างนั้นอะไอเซเว่นอะมันจะมันจะมีกลิ่นแบบนี้นะทำทำกลิ่นเดียวเขาเทียเหมือนเลยเนื้อเหมือนแปลกมันหวานนำแล้วมันก็จะมีกลิ่นแบบองุ่นอะก็ดีนะ อันนี้ให้เก้าแล้วกันนี่เก้านี่นะทุกคนเก้า เรามาสรุปกันดีกว่าว่ารสไหนโอ๊ตให้ที่เท่าไหร่นะทุกคน ที่หนึ่งได้แก่ รางวัลนี้รางวัลชนะเลิศอันดับที่หนึ่ง ให้แก่รส honey lemon รสนี้ทุกคนอร่อยที่สุดในหนึ่งอันนี้ที่หนึ่งเลยนะ ที่สอง เป็นรส รสสตรอเบอรี่ อันนี้ก็จะแบบหวานรสชาติรสชาติคล้ายกันโอ๊ตเลยให้ที่สอง ที่สาม ที่สามคืออันไหน เอ้ยหวังเลย ที่สามนะ ให้เป็น รส องุ่นเคียวโฮ สีม่วงด้วยองุ่นเคียวโฮมันจะแบบ มันจะหวานนำโอชอบความหวานอยู่แล้วแหละสองรสเนี้ยมันจะไม่ค่อยหวานสองรสสุดท้ายนะ อันดับที่ สี่โอจะให้เป็นรส แตงโม เพราะว่าที่โอให้อันดับที่สี่เพราะว่ามันหวานน้อย คือคนที่แบบไม่ชอบหวานอะจริงๆมัน sugar ศูนย์เปอร์เซ็นต์ทุกรสชาตินะแต่ว่าบางรสชาติอะผลผลไม้บางชนิดใช่ไหมมันจะหวาน แต่ว่าน้ำตาลเขาไม่ได้ใส่ไงแต่ว่า บางชนิดมันจะหวานนะ อืม สุดท้ายไม่ต้องเดาคืออันดับที่ห้า แตงโมและสับปะรดเพราะว่าโอคิดว่ารสชาติมันแปลกๆไปนิดนึงนะ เดี๋ยวโอให้เจ็ดด้วยนะเพราะว่า มันแปลกไปนิดนึงคือมันแบบมัน มันไม่ค่อยชอบอะไรอ่ะ นี่นะพอนะโปรโมชั่นทั้งห้าสีนี่ ถามว่าอร่อยไหมอร่อย แต่ว่า ราคาแอบแพงไปด้วยทุกคนสิบห้าบาทขวดหนึ่ง มีกี่มิลเนี่ยแค่สามร้อยสามสิบมิล ถ้าสมมติว่าซื้อน้ำอื่นเนี่ยมันอาจจะดีกว่านี้นะทุกคนแต่ว่าอร่อยมาก บ๊ายบาย อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ช่อง โอ เอ็ม สี่ ครับทุกคน บ๊ายบาย